อย่าบอกนะพี่ทำน้องเขาหล่นลงไปข้างล่างอ่ะ
กูตกใจนี่หว่า แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจนะเติ้ลพี่ว่าเติ้ลลงไปดูหน่อยไหม
ไปแล้วไปดูพี่ตาที่ไปดูแล้วไปดูน้องได้
โอ้ ติดคุกยาวเลยกูอ่ะ เอาเปิดสิแล้วมึงจะร้องทำไมเล่ามึงไม่ลองไปดูน้องเขาหน่อยน้องเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยมึงไม่ต้องถามหรอกพี่ว่าน้องเขาเป็นไงนี่ชั้น14นะหล่นลงไปแม่งเละเป็นโจ๊ก
รีบลงไป
โอ้ยเงียบเงียบไม่มีใครตายทั้งนั้นอะ
มึงบ้าหรือเปล่า14 ชั้นนะเว้ยตกวันนี้เละอย่างเดียวคนนะเว้ยไม่ใช่ไอรอนแมน
มึงจะโวยวายทำไมน้องแอนอยู่นี่
เอา อุ้ยมึงอุ้มไหวได้ไงเนี่ยพี่โอ๊ต
โอ้ยตอนกูแบกช้างรอบบ้านยิ่งกว่านี้เยอะ
น้องแอน
พนวมที่พอใจตากเอาไว้ก็แค่ตั้งใจที่จะรอให้เติ้ลตกใจจะได้วิ่งออกจากห้องไปไงเล่า
โอ้ยใจหายวาบเลยกู
พวกมึงรอกู เปิดประตูอย่างนี้ ถ้ามึงไม่เปิดนะกูจะยิงปืนเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
โทรแจ้งตำรวจเลยปะ
เปิดประตู
เติ้ลใจเย็นแล้วฟังพี่นะคือว่าในนี้เนี่ยไม่มีใครไปชู้กับแฟนเติ้ลแน่นอนแต่เติ้ลต้องใจเย็นเข้าใจป่ะแล้วกลับไปก่อนไม่งั้นพี่โทรแจ้งตำรวจด้วย
กูไม่กลับมึงเปิดประตูอย่างนี้ถ้ามึงไม่เปิดกูยิงแน่
เดี๋ยวอย่ายิงโทรเลย
เปิดประตู
โทรหาตำรวจเร็ว
มึงยิงเข้ามาเลยมึงยิงเข้ามากูไม่กลัวหรอกกูมีบังเกอร์ไอ้ควาย
โอ้โหใช่เลยมึงต้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามันเก้าอี้กันกระสุนอุ้ย ทะลุยังกระหม่อมเลยนะมึง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไป